สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับคำศัพท์คำหนึ่งนะครับที่เราจะพบเห็นได้ในการขุดบิตคอยน์นะครับก็คือคำว่า hashRate ซึ่งคำว่า hashRate นั้นคืออะไรนะครับ hashRate นั้นก็เป็นหน่วยวัดกำลังในการขุดของอุปกรณ์นะครับหรือว่าเครือข่ายบล็อกเชนนั่นเอง ในโลกของการขุดบิตคอยน์หรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั้นมีความซับซ้อนนะครับ เราต้องการที่จะขุดเพื่อที่จะได้รับรางวัลนะครับเป็นผลตอบแทนในการขุด ตัวที่จะบ่งบอกความซับซ้อน ซึ่งคำว่า hash rate นั้นนะครับก็คืออัตราความเร็ว ในการเข้ารหัสข้อมูลของชุดอักขระนั่นเอง นะครับตัวอย่างเช่นนะครับผมอาจจะมีกราฟิกการ์ดตัวหนึ่งนะครับทำการขุดบิตคอยน์นะครับแล้วก็มีการรายงานนะครับในลักษณะของค่าออกมาก็คือค่า hash rate นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขก็จะมี speed ที่วิ่งอยู่ประมาณ 64 นะครับ กราฟิกการ์ดแต่ละรุ่นก็จะมี hash rate หรือว่ามีความสามารถ มีอัตราความเร็วที่แตกต่างกัน ซึ่ง hash rate ก็เป็นการวัดความสามารถของอุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์นั้นๆที่จะใช้ในการขุดหรือว่าการเดา นะครับ การเข้ารหัส ที่ใช้พื้นฐานอัลกอริทึม SHA 256 นั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์ที่มีค่าการขุดได้สูงก็จะมี ความแพงนะครับของอุปกรณ์แบบธรรมดานั่นเองยกตัวอย่างเช่นกราฟิกการ์ดแต่ละรุ่นก็จะมีค่าของ hash rate ที่แตกต่างกัน ราคา นะครับก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเอง นี่คือตัวอย่างของกราฟิกการ์ดนะครับ NVIDIA RTX 3070 นะครับซึ่งอัตรา hash rate ของ กราฟิกการ์ดรุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะทำ นะครับอัตรา hash rate อยู่ที่ 60 ถึง 65 เมกะเฮิรตซ์นะครับเราสามารถที่จะ ใช้ฟีเจอร์ของการ overclock นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วของค่า hash rate นะครับแต่เราก็ต้องแลกมาด้วยความ พลังงานที่สูญเสียไปนะครับแล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความถดถอยของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ซึ่งกราฟิกการ์ดแต่ละรุ่นก็จะมีอัตรา hash rate ที่แตกต่างกัน การลงทุนสำหรับการซื้ออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับก็จะมีความเสี่ยง มีการเก็งกำไร ต่างๆตามมานะครับอุปกรณ์บางตัวนั้นหายากนะครับทำให้มีราคาสูงผู้ลงทุนนั้นก็ควรที่จะ ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนตัดสินใจในการลงทุนนะครับคลิปในช่องของเราไม่ได้เป็นการชี้นำหรือว่าชี้ชัดว่าจะต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนนะครับเป็นเพียงแค่ พื้นฐานนะครับในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆในเรื่องของการขุดบิตคอยน์ครับขอบคุณครับ